กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับหนังสยองขวัญสั่นประสาทที่เกี่ยวกับโบราณวัตถุอีกแล้วเหรอ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่หนังผีนะ โดยตัวเรื่องเนี่ยจะพูดถึงวิหารโบราณของชาวมายาที่แฝงไปด้วยความลึกลับทำเอาลุ้นระทึกตลอดทั้งเรื่อง กับเรื่องที่มีชื่อว่า The Ruins แดร้าง กระชากวิญญาณ ปะปะปะปั๊มเบนโด โดยเรื่องเนี่ยจะพูดถึงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่กำลังสนุกกับการท่องเที่ยวพักร้อนผ่อนคลายในช่วงวันหยุดนำโดยพระเอกของเราอย่างนายเจฟ ที่มีแฟนสาวชื่อว่าเอมมี่ แล้วก็เพื่อนสนิทชื่อว่าเอริก และแฟนสาวของเอริกที่มีชื่อว่าสเตส ในระหว่างการพักผ่อนเนี่ยเอมมี่เนี่ยได้ทำต่างหูหายระหว่างทาง แต่ก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยพบต่างหูของเธอและนำมาคืนให้ นั่นทำให้พวกเขาได้รู้จักกับชายที่มีชื่อว่ามาเทียส พอเจฟเห็นแบบนั้น พวกเขาจึงเริ่มสนิทสนมกับมาเทียสมากขึ้น และเริ่มมีการพูดคุยถึงเรื่องราวทริปการท่องเที่ยวต่างๆของแต่ละคน และประโยคเด็ดต่อจากนี้นี่แหละ ที่มันจะนำพาพวกเขาไปสู่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นภายในเรื่องนี้ เมื่อมาเทียสเนี่ยได้เล่าว่าหลังจากเที่ยววันนี้เสร็จเนี่ยเขาจะไปหาพี่ชายของเขา โดยพี่ชายของมาเทียสเนี่ยทำอาชีพเกี่ยวกับการค้นหาสถานที่โบราณคดีต่างๆ แล้วล่าสุดเนี่ยพี่ของมาเทียสเนี่ยได้ไปพบกับวิหารโบราณของชาวมายา ที่เรียกได้ว่าเป็นวิหารลับ ไม่เคยมีใครเข้าไปสำรวจมาก่อน เรื่องเนี่ยมันเกิดที่ว่าเจฟและเพื่อนของเขาเนี่ยลงความเห็นกันว่าพวกเราเนี่ยเหลือวันหยุดอีกแค่ 1-2 วันเท่านั้นเอง ก่อนที่เจฟจะต้องกลับไปเรียนต่อ ถ้าพวกเราสามารถหาสถานที่เที่ยวแปลกๆเจ๋งๆได้ พวกเราก็ควรจะไปกันนะ ถือว่าเป็นเที่ยวส่งท้ายให้กับเจฟเลยนั่นแหละ ทั้งกลุ่มเนี่ยก็เลยตัดสินใจกันว่าเราจะไปเที่ยวเล่นที่วิหารมายากับมาเทียส ซึ่งในคืนนั้นพวกเขาก็ได้สนุกสุดเหวี่ยงกัน ก่อนที่รุ่งเช้าจะพากันเดินทางไปยังวิหารมายา โดยมี4คนฝั่งพระเอกบวกกับอีก4คนฝั่งมาเทียส แต่เพื่อนๆของมาเทียส2คนเนี่ยดันสลบไปจากปาร์ตี้เมื่อคืน พวกเขาเลยเดินทางกันแค่6คนเท่านั้นเอง คราวนี้วิหารเนี่ยมันถึงว่าลับมาก จะต้องเดินทางเข้าไปลึกในป่า ห่างจากตัวเมืองเนี่ยหลายกิโลเลย สิ่งที่น่าแปลกใจอย่างแรกคือ คนขับเนี่ยไม่แนะนำให้พวกเขาไปยังสถานที่ตรงนั้นเลย เพราะมันมีสิ่งน่ากลัวอยู่ที่นั่น อารมณ์แบบชาวเมืองเล่ากันว่ามันเป็นสถานที่ต้องสาปนั่นแหละ แต่ก็นะ มันก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อเท่านั้นแหละ สิ่งที่น่าแปลกใจอย่างที่2คือ พอพวกเขามาถึงทางเข้าเนี่ย ทางที่จะนำพาไปยังวิหาร มันดันถูกปิดกั้นเอาไว้ เหมือนไม่อยากให้ใครหลงเข้าไปแถวนั้นเลยนะ แต่ก็นะ ทีมของพระเอกเนี่ยก็ยังไปกันต่อเพื่อไปตามหาพี่ชายของมาเทียส เมื่อพวกเขาเดินมาถึงวิหารปุ๊บ ทุกคนก็ต่างพาในใจ เฮ้ย เรามาถึงแล้วเว้ย แต่ไม่กี่อึดใจต่อมาเนี่ยจู่ๆก็มีชาวบ้านแถวนั้นโผล่ออกมาพร้อมกับพูดอะไรบางอย่างด้วยท่าทีร้อนรนปัญหาก็คือทางฝั่งพระเอกเนี่ยไม่เข้าใจภาษาของชายคนนี้เลยว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรแต่สถานการณ์เนี่ยมันยิ่งดูเลวร้ายลงอีกเมื่อมีชาวบ้านอีกหลายคนเนี่ยโผล่เข้ามาพร้อมกับอาวุธและท่าทีที่เกรี้ยวกราดเป็นอย่างมากอารมณ์ตอนนี้แบบชิบหายแล้วมันอาจจะไม่แปลกหรอกถ้าคนพวกนี้จะเกรี้ยวกราดใส่กลุ่มของพระเอกเพราะว่ากลุ่มของพระเอกเนี่ยอาจจะกำลังบุกรุกสถานที่ต้องห้ามของชาวบ้านอยู่ก็ได้แต่ถึงกับพกอาวุธมาเลยเนี่ยเริ่มใจไม่ดีแล้ว ทีเนี้ยทางฝั่งพระเอกเนื่องจากว่าพูดกันคนละภาษาสื่อสารก็ไม่รู้เรื่องงั้นก็ต้องพยายามใช้ภาษากายเข้าช่วยพระเอกก็คิดได้ว่าพี่ชายของมาเทียสที่อยู่บนวิหารเนี่ยน่าจะคุยกับชาวบ้านกลุ่มนี้รู้เรื่องนะเลยบอกให้มาเทียสเนี่ยยื่นรูปของพี่ชายเขาให้ชาวบ้านดูอารมณ์แบบเรามาตามหาชายคนนี้นะคุณรู้จักไหมซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้วเพราะเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยจะพอสื่อสารกับชาวบ้านรู้เรื่องแล้วแหละแต่ ในจังหวะที่มาเทียสกำลังคุยกับชาวบ้านอยู่เนี่ยน้องเอมมี่เธอก็ดันแอบถ่ายรูปตอนที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่พอดีชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียงกดถ่ายรูปแพะ แล้วมองไปที่เอมมี่พวกเขาก็สติแตกกันยกใหญ่เลยก่อนที่จะหยิบอาวุธขึ้นมาเล็งไปที่เอมมี่ โอ้ยโถเอ้ยน้องเอมมี่มาถ่ายรูปอะไรเราตอนนี้พอทุกคนเห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ยเพื่อนของมาเทียสเดินเข้าไปหาเอมมี่ก่อนจะคว้ากล้องมาจากมือของเธอเพื่อนำไปให้ชาวบ้านอารมณ์ก็แบบพวกคุณไม่อยากให้เราถ่ายรูปเหรองั้นเอากล้องไปเลยไม่ถ่ายแล้วเอากล้องไปแต่ในจังหวะที่เพื่อนของมาเทียสเนี่ยเดินเข้าไปหาชาวบ้านเขาก็โดนชาวบ้านเหล่านั้นน่ะโจมตีเข้าใส่ด้วยลูกธนูและกระสุนปืนจนเสียชีวิตลงตรงนั้นเลยโอ้ ทางฝั่งของพระเอกก็แบบนี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย ก่อนที่ทั้งกลุ่มเนี่ยจะเริ่มสติแตกแล้ววิ่งหนีชาวบ้านขึ้นไปยังวิหารตึงบอกเลยตึงมากทุกคนเนี่ยก็ตื่นตกใจกับเหตุการณ์เมื่อกี้สุดๆเลยรวมทั้งตัวผมด้วยนะไม่ชาวบ้านมันดุดันขนาดนั้นนะพอพวกเขาขึ้นมาบนวิหารปุ๊บปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยได้เจอแคมป์ของพี่ชายมาเทียสจริงๆนั่นแหละแต่ว่าตัวของพี่ชายเนี่ยดันหายไปแถมบริเวณนั้นน่ะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยจะขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้แต่ไม่กี่อึดใจต่อมาเนี่ยก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเฉยเลยยังเป็นความโชคดีของกลุ่มพระเอกนะเพราะว่าโทรศัพท์ของพี่ชายมาเทียสเนี่ยเป็นโทรศัพท์ดาวเทียมที่สามารถโทรจากจุดไหนก็ได้ของโลกปัญหาคือไอเสียงโทรศัพท์เนี่ยมันดังมาจากหลุมตรงใจกลางของวิหารซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าพี่ชายของมาเทียสเนี่ยอาจจะกำลังสำรวจภายในวิหารอยู่ก็ได้พอเป็นแบบนั้นมาเทียสแกจึงตัดสินใจลงไปหาพี่ในหลุมแต่ความซวยเนี่ยมันอยู่ที่ตอนที่มาเทียสแกหย่อนตัวลงไปเนี่ยเชือกที่หย่อนเนี่ยมันดันขาดพอดีมาเทียสก็เลยตกลงไปข้างล่างขาหักขยับตัวไม่ได้ทีเนี้ยสเตสก็เลยต้องลงไปช่วยมาเทียสแต่ก็ดันลงไปหัวเข่าแตกบาดเจ็บเหมือนกันพอเหตุการณ์มันเริ่มแย่ลงเริ่มมีคนบาดเจ็บเนี่ยเอมมี่ก็เริ่มประสาทเสีย เธอจึงตัดสินใจเดินลงจากวิหารเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่ก็ไม่เป็นผล ชาวบ้านเนี่ยยังคงเล็งอาวุธ พร้อมที่จะสังหารเอมี่ทันที ถ้าเธอเดินเข้าไปใกล้พวกเขา เอมี่ก็เลยหัวเสียและโกรธมาก หยิบพืชแถวนั้นขว้างใส่ชาวบ้านเลยปังจุดพีคเนี่ยมันอยู่ตรงที่เพราะมีเด็กคนนึงเนี่ยโดนพืชที่เอมี่ขว้างใส่ พอชาวบ้านเห็นแบบนั้นก็พากันแตกตื่นกันยกใหญ่เลย ก่อนที่จะทำการสังหารเด็กคนนั้นลงในเวลาต่อมา อะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้เรื่องราวเริ่มงงหนักกว่าเดิมอีก ทำไมชาวบ้านถึงดุดันขนาดนั้นน่ะ ทำไมยิงเด็กอ่ะไม่เข้าใจ ท้ายที่สุดเนี่ยเอมี่ก็ต้องตัดสินใจกลับขึ้นไปบนวิหารเหมือนเดิม และตัดสินใจลงไปช่วยสองคนนี้ขึ้นมา ก็ที่เอริกกับเจฟเนี่ยไม่ลงไป เพราะว่าสองคนนี้ต้องคอยดึงเชือกอยู่ด้านบนนะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ เพราะในหลุมนั้นน่ะมันมืดมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลย หาตัวพี่ชายของมาเทียสก็ไม่เจอ แถมมาเทียสกับสเตสเนี่ยก็ยังมาบาดเจ็บอีก หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ช่วยมาเทียสกับสเตสเนี่ยขึ้นมาด้านบนได้แล้ว ทั้งกลุ่มเนี่ยก็ตัดสินใจกันว่าจะรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ อาจจะมีคนมาช่วยพวกเราก็ได้นะ เพราะสภาพของมาเทียสตอนนี้ขยับไปไหนไม่ได้เลย ต้องรอให้หน่วยกู้ภัยมาช่วยแล้วแหละ แต่พอรุ่งเช้าเนี่ยเจฟก็ดันไปเจอเรื่องที่น่าตกใจมาก เพราะเขาเนี่ยได้ไปเจอศพที่คาดว่าน่าจะเป็นร่างของพี่ชายมาเทียสเสียชีวิตอยู่ในโพรงหญ้า มิหนำซ้ำสเตสเธอตื่นมา เพราะว่ามีพืชบางอย่างเนี่ยเกาะอยู่ที่บริเวณแผลของเธอด้วย ที่หนักกว่าสเตสเนี่ยก็คือมาเทียส เพราะบริเวณแผลของเขาเนี่ยมีพืชเกาะปกคลุมอยู่ทั้งหมดเลย แล้วเหมือนกับว่าพืชพวกนี้จะค่อยๆแทรกตัวเข้ามาในแผลของมาเทียสอีกด้วย เรื่องเนี่ยมันเริ่มน่ากลัวขึ้นมาแล้ว เวลาต่อมาเนี่ยทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่ายังไงก็ต้องขอความช่วยเหลือให้ได้แหละ ก่อนที่แผลของมาเทียสจะติดเชื้อไปมากกว่านี้ โชคยังเข้าข้างที่เสียงของโทรศัพท์ในหลุมเนี่ยมันก็ยังคงดังซ้ำไปซ้ำมาอยู่ ทั้งเอมี่และสเตสเนี่ยเลยตัดสินใจที่จะลงไปในหลุมอีกครั้ง เพื่อไปตามหาโทรศัพท์ให้เจอ แต่เมื่อพวกเธอลงไปเนี่ยความน่ากลัวภายในหลุมมันก็ค่อยๆเกิดขึ้น พอพวกเธอดันไปเจอศพของผู้หญิงที่คาดว่าน่าจะเป็นแฟนของพี่มาเทียสนอนเสียชีวิตอยู่ในดงพืช แต่ก็ยังดีที่ในมือของศพเนี่ยได้กำโทรศัพท์มือถือเอาไว้ด้วย จังหวะนี้คือแบบโล่งใจและอย่างน้อยก็เจอมือถือน่าจะติดต่อคนภายนอกให้มาช่วยได้อะนะ แต่ผลปรากฏว่ามือถือเครื่องนั้นน่ะมันพังไปนานมากแล้ว เลยเกิดคำถามขึ้นว่า งี้เสียงโทรศัพท์ที่ดังอยู่มันดังมาจากไหนอะ เอมี่เนี่ยก็พยายามหาที่มาของเสียง จนในที่สุดเนี่ยเธอก็ค้นพบว่าไอเสียงโทรศัพท์ที่มันดังอยู่เนี่ยมันมาจากพืชปริศนาพวกนี้นี่แหละ เฮ้ย กลายเป็นว่าพืชพวกนี้มันดันเลียนเสียงสิ่งของได้ซะงั้นน่ะ และเสียงพวกนี้มันก็เปรียบเสมือนตัวล่อที่เอาไว้ล่อเหยื่อให้มาติดกับนั่นแหละ คราวนี้สองสาวก็สับตีนแตกเลยวิ่งหนีพืชพวกนี้กันอย่างรวดเร็ว และสามารถลอดกลับขึ้นมาด้านบนได้พอดี ลุ้นมากเลยฉากนี้ เอมี่กับสเตทก็โวยวายกันใหญ่เลยว่า เฮ้ยนี่เราเจอพืชกินคนขยับได้อยู่นะเว้ย ทีเนี้ยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็ค่อยๆกระจ่างขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ที่ชาวบ้านตื่นกลัวกันเนี่ย มันไม่ใช่เพราะกลัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้หรอก แต่ชาวบ้านเนี่ยน่าจะกลัวพืชพวกนี้ต่างหากล่ะ คำถามคือถ้าพวกเขาเนี่ยกลัวพืชพวกนี้ใช่ไหมแล้วทำไมถึงต้องยิงวัยรุ่นกลุ่มนี้ด้วยล่ะคำตอบของคำถามนี้มันจะค่อยๆเฉลยออกมาหลังจากนี้ทีละนิดเมื่อเวลาต่อมาสเตฟเธอเริ่มรู้สึกว่าภายในร่างกายของเธอเนี่ยมันมีพืชพวกนี้แทรกตัวอยู่แล้วค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆภายในร่างกายของเธอกลายเป็นว่าสปอร์ของพืชพวกนี้ที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันเริ่มที่จะแทรกตัวเข้าไปในร่างกายของพวกเขาแล้วแต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นสเตฟกับมาเทียสนี่แหละปริศนาในเรื่องบางอย่างก็เริ่มกระจ่างแล้วเท่ากับว่าฉากแรกสุดที่ชาวบ้านสติแตกตอนที่เห็นเอมี่ถ่ายรูปเนี่ยจริงๆอ่ะพวกเขาไม่ได้สติแตกที่เธอถ่ายรูปหรอกแต่มันเป็นเพราะเอมี่เนี่ยเธอดันเข้าไปสัมผัสกับพืชปริศนาพวกนั้นต่างหากล่ะที่แย่กว่าก็คือจังหวะที่เพื่อนของมาเทียสเนี่ยเดินไปเอากล้องจากเอมี่เขาก็ดันสัมผัสพืชพวกนี้เช่นกันชาวบ้านเนี่ยรู้ว่าไอ้พืชพวกนี้มันแทรกเข้าไปในร่างกายของคนได้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของพืชพวกนี้เลยจำใจต้องสังหารคนที่คาดว่าจะติดเชื้อลงซึ่งเด็กคนที่โดนเอมี่ปาพืชใส่ก็เช่นกันคราวนี้เรื่องราวทั้งหมดมันก็ยิ่งแย่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเพราะว่าถ้าอยู่บนนี้พวกเขาก็โดนพืชกินลงไปก็โดนชาวบ้านฆ่าอีกแต่ตอนนี้เจฟได้ลงความเห็นว่าเราจะต้องตัดขาของมาเทียสออกแล้วนะเพราะไม่งั้นมาเทียสเนี่ยติดเชื้อตายแน่ๆเลย แล้วความชั่วของหนังคือพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยคืนนั้นมาเทียสแกก็โดนพืชพวกนั้นฆ่าตายอยู่ดีปวดหัวเลยอะความเลวร้ายเนี่ยมันยังไม่หมดลงแค่นี้เมื่อสเตสเนี่ยเธอเริ่มประสาทหลอนจากผลของพืชที่เริ่มขยายตัวในร่างกายถึงแม้ว่าเจฟจะช่วยผ่าพืชบางส่วนออกจากร่างกายของเธอแล้วก็ตามแต่มันก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆจนตอนหลังเนี่ยเธอตัดสินใจที่จะผ่ามันออกด้วยตัวเองในช่วงที่สเตสเริ่มสติแตกเธอก็ได้พลั้งมือฆ่าเอริกจนเสียชีวิตลงด้วย ก่อนที่เธอจะขอร้องให้เจฟเนี่ยปลิดชีวิตของเธอลงซะเพราะเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะทนอยู่กับความเจ็บปวดของการโดนพืชพวกนี้ชอนไชได้อีกแล้วและโค้งสุดท้ายของเรื่องตอนนี้เหลือแค่คู่พระเอกนางเอกเจฟเนี่ยได้ตัดสินใจวางแผนบางอย่างเอาไว้เขาได้นำเศษเลือดบางส่วนมาทาที่ตัวเอมี่เพื่อพรางตัวของเธอก่อนที่เจฟเนี่ยจะอุ้มเอมี่ลงจากวิหารไปหาชาวบ้านทำเหมือนกับว่าตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวที่รอดชีวิตอยู่ เขาเนี่ยได้วางเอมี่ลงบนพื้นและทำการเดินหลอกล่อชาวบ้านให้มาสนใจที่ตัวเขาก่อนที่เจฟจะให้สัญญาณกับเอมี่โดยการเรียกชื่อและเจฟเองก็ได้เสียชีวิตลงจากการโจมตีของชาวบ้านส่วนเอมี่เธอก็สามารถหลบหนีจากชาวบ้านได้สำเร็จและก่อนที่เรื่องราวจะจบลงหนังได้ฉายให้เราเห็นว่าเพื่อนของมาเทียส2คนที่ไม่ได้มาด้วยตอนแรกเนี่ยก็ได้มาตามหาตัวของเขาที่วิหารแห่งนี้ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรเราไม่อาจรู้ได้ และหนังก็ได้จบลง เรามาอยู่กันในช่วงส่วนเสริมเพิ่มความสนุก รู้ก็ดีไม่รู้ก็ได้ 1. วิหารโบราณของชนเผ่ามายาภายในตัวเรื่องเนี่ยจะกล่าวถึงวิหารโบราณของชนเผ่ามายาซึ่งมีอยู่จริงและถือว่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่อีกด้วยโดยตั้งอยู่ในเขตโบราณสถานชิเซนอิชาที่ประเทศเม็กซิโกโดยตัววิหารที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่เนี่ยมีชื่อว่าวิหารเอลคาสติโย ส่วนวิหารมายาภายในเรื่อง The Ruins เนี่ยจะกล่าวถึงวิหารลับที่ไม่เคยมีผู้ใดไปค้นพบมาก่อน นอกจากชนเผ่ามายาเองอะนะ เนื่องจากวิหารนี้มีพืชปีศาจอาศัยอยู่ นั่นจึงทำให้ชาวมายาบางส่วนเนี่ยเลือกที่จะปิดตายทางเข้าและเก็บซ่อนวิหารนี้เอาไว้ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและชุมชนรอบๆเมืองมายา แต่ก็ด้านมีคนแบบพี่ของมาเทียสหรือกลุ่มของพระเอกที่ยังดื้อด้านลอบเข้ามาอีก เฮ้ย เห็นแล้วมันน่าเขกกะโหลกสักสองสามที 2. เกลือทำให้พืชโตยาก ภายในตัวเรื่องจะมีฉากมุมสูงที่ทำให้เราเห็นว่าพื้นที่รอบๆวิหารเนี่ยแทบทั้งหมดเลยถูกปกคลุมด้วยพื้นที่สีขาว หรือเรียกได้ว่ารอบๆเนี่ยมีเกลือจำนวนมากถูกละทิ้งไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้พืชกินคนสามารถเจริญเติบโตออกจากนอกวิหารได้ โดยเทคนิคนี้เนี่ยอิงมาจากทฤษฎีที่ว่าดินเค็มหรือเนื้อดินที่มีส่วนประกอบของเกลือเยอะเกินไปจะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างมาก เนื่องจากเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดน้ำเข้าตัวอยู่แล้ว จึงทำให้พืชเนี่ยขาดน้ำโดยง่าย และไม่หนำซ้ำด้วยความเป็นพิษจากธาตุโซเดียมคลอไรด์ที่มีมากเกินไปเนี่ยจะส่งผลให้แร่ธาตุสารอาหารภายในดินเนี่ยเสียความสมดุลไปด้วย นั่นคือเหตุผลที่ยากำจัดวัชพืชส่วนใหญ่มีส่วนผสมของเกลือรวมอยู่ด้วย 3. ความสามารถของพืชปีศาจสำหรับเจ้าตัวพืชปีศาจหรือพืชกินคนภายในเรื่องเนี่ยหนังไม่ได้กล่าวเลยว่าพืชพวกนี้มาจากไหน เรารู้เพียงว่ามันเนี่ยถูกค้นพบที่วิหารนี้ และถูกจองจำไว้ไม่ให้แพร่กระจายออกไปนอกวิหาร ความน่ากลัวและความเจ้าเล่ห์ของพืชปีศาจนั้นจะมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกับต้นนิเพนทิสหรือที่บ้านเรารู้จักกันในนามของต้นมะเขามะแกงลิงที่เป็นพืชที่สามารถกินแมลงขนาดเล็กได้ โดยความสามารถของต้นนิเพนทิสเนี่ยที่จะมีการใช้บางส่วนของต้นเนี่ยในการหลอกล่อเหยื่อให้เข้ามาติดกับก่อนที่จะทำการสังหารเหยื่อลงอย่างช้าๆ อย่างการล่อด้วยของเหลวที่เหมือนกับน้ำเชื่อมสำหรับต้นไม้ปีศาจในเรื่องนี้ก็จะมีเทคนิคในการหลอกล่อเหยื่อเช่นกัน โดยการเลียนเสียงแบบเสียงโทรศัพท์เพื่อให้เหล่านักเดินทางเข้ามาติดกับ ถือว่าเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงเลยตอนดูเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆอ่ะ 4. การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่บาดเจ็บ ภายในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้ง 6 คนเนี่ยที่บุกเข้ามาในวิหารมีเพียงแค่เจฟหรือพระเอกของเราเท่านั้นแหละที่มีความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก็เขาเป็นนักเรียนแพทย์นะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น ความรู้เบื้องต้นพวกนี้ถือว่าสำคัญมาก และจะยิ่งสำคัญสุดๆเลยเมื่อเราต้องทำกิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย หรืออยู่ห่างไกลโรงพยาบาลที่ที่ทีมช่วยเหลือเนี่ยจะไม่สามารถมาอย่างได้ทันท่วงที ภายในเรื่องอย่างช่วงที่มาเทียสขาหักจากการตกหลุมลงมาเนี่ยแม้เจฟจะสามารถสร้างเปลหามขึ้นมาได้ แต่เอมี่และสเตทที่เป็นคนลงไปช่วยมาเทียสทั้งสองคนเนี่ยไม่มีความรู้ในการขนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธี นั่นทำให้มาเทียสได้รับอาการบาดเจ็บมากขึ้นระหว่างขนย้ายไปด้วย โหยกเงี้ยมาเทียสบอกพ่อเอ้ยทำไมไม่ไปเรียนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเบื้องต้นมาก่อน 5. ความหวั่นไหวที่ก่อตัวขึ้นในใจฉัน นี่เป็นหัวข้อที่จริงๆแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวเรื่องเท่าไหร่เลย แต่ผมว่ามันน่าสนใจดีอะความสับสนของตัวละครภายเรื่องในด้านความสัมพันธ์ แต่เห็นได้เลยว่าเอมี่ช่วงต้นเรื่องเนี่ยเหมือนเธอจะมีใจให้กับมาเทียสเล็กน้อยทำให้ตัวของเอริกและสเตทเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่พอใจที่เอมี่ทำแบบนั้น ทั้งที่เธอเนี่ยมีเจฟเป็นแฟนอยู่แล้ว แต่สำหรับเอริกเนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก แต่สำหรับสเตสเนี่ยมันจะเป็นหนักช่วงท้ายตอนที่ทุกคนเริ่มประสาทเสียหลังจากที่ติดอยู่บนวิหารมาเป็นเวลา2วันแล้วเนี่ยและฉากสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงฉากที่เอมี่กับเอริกเนี่ยได้นั่งปรึกษากันอยู่ แต่พอสเตสเธอเดินออกมาจากเต็นท์เนี่ยเธอกลับด่าทอเอมี่ยกใหญ่เพราะคิดว่าเอมี่เนี่ยเป็นผู้หญิงหลายใจ แถมสเตสเนี่ยดันเข้าใจผิดว่าเอมี่เธอไปมีอะไรกับเอริกอีกด้วย อันนี้ผมว่าสเตสเธอเริ่มประสาทหลอนจากเสียงของพืชปีศาจด้วยแหละ โดยเหตุการณ์นี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเส้นเรื่องหลักเท่าไหร่ เพราะแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดหรือไม่เกิด มาเทียสแกก็ยังตายจากการโดนพืชฆ่าอยู่ดีในช่วงกลางคืนน่ะ แต่เหตุการณ์นี้มันทำให้บรรยากาศภายในเรื่องเนี่ยมันกดดันสั่นประสาทคนดูซะมากกว่า ถือได้ว่าเจ๋งมากๆเลยตอนนั่งดูอยู่ ผมนี่เริ่มสิ้นหวังตามตัวละครในเรื่องเลยอะทำไมมันถึงระทมขนาดเนี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวหนังเนี่ยมีความสนุกแบบที่ไม่เหมือนใคร ผมแนะนำให้เพื่อนๆลองไปหาดูกันด้วยนะครับ สามารถหาดูได้ใน Netflix ด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากเลยครับ ผมขอตัวไปก่อนแหละ บ๊ายบาย